โอ้โหบานจุกบานประตูเต็มไปหมด
อืม
ยังใหญ่ เพียบ
นู่นครับนี่ลอยเต็มเลยตรงนั้น
มาก็ต้องยิงแล้ว โอ้โหปลาจีน
นู่นนะโห ลอยหัว
ไอ้ลูกดอกกูไม่เหลือแค่นี้เองวะสองดอกนะ
ก็อยู่ที่ปืนดอกนะ ลูกเดียวทำขายไปดอกนึง
เอ้า
และอีลูกนั้นที่เอามายัง
โอ้โหเนี่ยดูเป็นไง ดูตัว
ในถัง
โอ้ยดูเป็นไง เพียบไปหมด ดูรังผมครับแมว <laughs> ไม่มีอะไรเลยมาไม่ได้เข้า ดู ดูเกินกาดดูโอ้ยปลาจีน หลังตัวเดียวแม่งเต็มหลังเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเป็นไง นี่
บิดเป็นร้อยครับ
ตัวหนึ่งก็เอาก่อน
ตัวหนึ่งก็เอา
<laughs> นี่ครับ
อุปกรณ์พี่หมอกครับผม
หน้าไม้ช่างฟุกครับอุปกรณ์ผมครับลอกผม
อุปกรณ์พี่หมอก
ดูเรื่อง แจ๋ว
ได้หล่อนไม่ได้